สวัสดีค่ะ นักศึกษา ครูตุ๊ก ครูชนันทิดาสุขสว่าง ครูกศนตำบลดอนทราย อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชา การพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง อช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื้อหาสาระจะเป็นยังไง ให้พวกเราได้ติดตามชมและฟังกันได้เลยค่ะ
บทที่หนึ่ง ศักยภาพธุรกิจ เรื่องที่หนึ่ง ความหมาย ความสำคัญ และความจำเป็นในการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาอาชีพหมายถึง การพัฒนาทักษะอาชีพด้านต่างๆ ให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือการบริการได้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด ความสำคัญและความจำเป็นในการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งมีดังนี้ หนึ่ง ทำให้อาชีพมีความเจริญก้าวหน้า เข้มแข็งพึ่งตนเองได้ สอง ผู้ประกอบอาชีพได้พัฒนาตนเองไม่ล้าสมัย สาม ช่วยให้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีในให้กับตนเองและกิจการ สี่ ทำให้ผู้ประกอบธุรกิจดึงบุคลากรที่มีความสามารถสูงเข้ามาทำงานได้มากขึ้น ห้า เป็นการรับประกันบุคคลที่มีความสามารถให้อยู่ทำงานต่อไป หก ผู้ประกอบอาชีพรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่ออาชีพของตน เจ็ด ผู้ประกอบอาชีพรู้ทิศทางการพัฒนาอาชีพของตน เรื่องที่สอง ความจำเป็นและคุณค่าของการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ ศักยภาพธุรกิจหมายถึง ความสามารถหรือความพร้อมที่มีอยู่ภายในธุรกิจนั้นๆ ที่จะเอื้ออำนวยต่อการพัฒนา ปรับปรุง ที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจหมายถึง การแยกแยะความสามารถหรือความพร้อม องค์ประกอบของธุรกิจได้แก่ ทุน บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ และการจัดการ เพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจมีความเข้าใจในแต่ละส่วนของธุรกิจ อันจะนำไปสู่การพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง ต่อไปเรามามาทำความเข้าใจเรื่องปัจจัยนำเข้าเพื่อขยายอาชีพ ในแต่ละปัจจัยจะมีตัวแปรร่วมดังนี้ หนึ่ง ทุน ทุนเป็นปัจจัยในการดำเนินชีดำเนินธุรกิจจะประกอบไปด้วยเงินทุน ที่ดิน อาคารสถานที่ ทุนทางปัญญา สอง บุคลากร บุคลากรเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด เพราะธุรกิจจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความคิดของคน มีคนเป็นผู้ดำเนินการหรือจัดการทำให้เกิดกิจกรรมทางธุรกิจหลายรูปแบบประกอบมาด้วย ผู้ประกอบธุรกิจ หุ้นส่วน และแรงงาน ตัวที่สามก็คือวัสดุอุปกรณ์ ในการผลิตสินค้าต้องอาศัยวัตถุดิบในการผลิต ดังนั้นผู้ประกอบธุรกิจต้องรู้จักการบริหารวัตถุดิบให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ต้นทุนที่มีที่ต้นทุนต่ำ และทำให้ธุรกิจได้ผลกำไรสูงสุด จะประกอบด้วยวัตถุดิบ อุปกรณ์ และเครื่องมือ สี่ การจัดการในการปฏิบัติงานในแต่ละขั้นตอนของการดำเนินธุรกิจ ควรมีการวางแผนและควบคุมให้มีการปฏิบัติงานนั้นมีประสิทธิภาพ ประกอบไปด้วยการจัดการ การจัดการด้านการผลิต และการจัดการด้านการตลาด ความจำเป็นและคุณค่าของการวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ หนึ่ง ผู้ประกอบธุรกิจ รู้ขอบเขตความสามารถของตนเองและคู่แข่งขัน สอง ผู้ประกอบธุรกิจสามารถนำข้อมูลทุน บุคลากร วัตถุอุปกรณ์ และการจัดการมาใช้ในการวางกลยุทธ์ทางธุรกิจได้ สาม ผู้ประกอบธุรกิจสามารถมองเห็นช่องทางการขยายธุรกิจ ในการวิเคราะห์ศักยภาพมีความสำคัญและจำเป็นต่อการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งมาก หากเราได้วิเคราะห์แยกแยะศักยภาพของตนเองอย่างรอบด้าน ปัจจัยภายในของผู้ประกอบธุรกิจ ปัจจัยภายนอกของผู้ประกอบธุรกิจ โอกาสและอุปสรรคในการประกอบธุรกิจการค้า ยิ่งวิเคราะห์ถูกต้องและแม่นยำมาก ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบธุรกิจรู้จักตนเอง อาชีพของตนเองได้ดียิ่งขึ้น เหมือนคำกล่าวว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะทั้งร้อยครั้ง เรื่องที่สาม การวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจ ตำแหน่งธุรกิจหมายถึง ระยะเวลาในการในช่วงการประกอบอาชีพ หรือธุรกิจในแต่ละระดับ ขั้นตอนของการดำเนินกิจการ โดยทั่วไปแบ่งระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะเริ่มต้น สอง ระยะสร้างตัว สาม ระยะทรงตัว สี่ ระยะตกต่ำหรือสูงขึ้น ต่อไปนี้นะคะ คุณครูให้นักศึกษาศึกษากราฟวิเคราะห์ของตำแหน่งวงจรธุรกิจดูนะคะว่าในในกราฟที่แสดงถึงตรงนี้ มันแสดงถึงการระยะตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ระยะสร้าง และระยะทรงตัว และระยะตกต่ำหรือสูงขึ้น ให้นักศึกษาวิเคราะห์นะคะ กราฟที่ครูขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาสังเกตดูนะคะ นะคะ เรามาดูกันว่าจากกราฟที่เราวิเคราะห์ไปเบื้องต้นนั้น ในระยะเริ่มต้นเป็นระยะที่อาชีพหรือธุรกิจอยู่ในระหว่างฟักตัวของการเข้าสู่อาชีพ ระยะที่สองถึงที่สามเป็นระยะสร้างตัว และระยะทรงตัว ธุรกิจจะอยู่ในช่วงพัฒนาขยายตัวหรือทรงตัว ตัวอยู่ ซึ่งช่วงนี้จะมีคนจับตาหรือพร้อมทำตาม และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เป็นเริ่มมีคู่แข่งในการค้า เรามาดูในช่วงที่สี่ระยะตกต่ำหรือสูงขึ้น เมื่อธุรกิจก้าวหน้าจะมีผู้คนเข้ามาเรียนรู้ทำตาม ทำให้เกิดวิกฤตส่วนแบ่งทางการตลาด แต่ถ้าไม่มีการพัฒนาธุรกิจจะเป็นขาลง จำเป็นต้องขยายขอบข่าย จึงมีความต้องการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาในใช้งานนะคะ โดยสรุปแล้วผู้ประกอบธุรกิจต้องมีการวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจของตนให้ได้ว่าอยู่ในช่วงไหน ระยะใด กำลังสร้างตัวทรงตัวหรือขาขึ้น หรือขาลง เรื่องที่สี่ การวิเคราะห์ตามศักยภาพทั้งห้าด้าน หนึ่ง ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพได้ เช่น การวางแผนการปลูกคะน้า มีแหล่งน้ำเพียงพอต่อระยะเวลาในการปลูกหนึ่งฤดูกาลหรือไม่ และความอุดมสมบูรณ์ของดินมีมากน้อยเพียงใด ซึ่งจะส่งผลต่อการปรับปรุง บำรุงดิน และการใส่ปุ๋ย สอง ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ ลักษณะภูมิอากาศหมายถึง ลักษณะอากาศประจำถิ่นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งมีอิทธิพลต่อการประกอบอาชีพในแต่ละพื้นที่ ซึ่งมีสภาพอากาศที่แตกต่างกัน การเตรียมปัจจัยการปลูกคะน้าเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ ควรเลือกเมล็ดพันธุ์ให้เหมาะสมกับฤดูกาล เพราะจะทำให้คะน้ามีการเจริญเติบโตที่ดี สาม ศักยภาพภูมิประเทศ และทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ภูมิประเทศหมายถึง ลักษณะทางกายภาพของแผ่นดิน ความสูงต่ำ ที่ราบลุ่ม ที่ราบสูง ภูเขา แม่น้ำ ทะเล เป็นต้น สภาพภูมิประเทศในการปลูกคะน้าควรเลือกพื้นที่ที่ราบสูงใกล้แหล่งน้ำ สี่ ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหมายถึงความเชื่อการกระทำที่มีต่อการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นเอกลักษณ์และมีความสำคัญต่อสังคมในแต่ละภาคของประเทศไทย มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่และการบริโภคที่แตกต่างกัน เช่นการปลูกคะน้า ควรปลูกให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคและตลาด ห้า ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ ทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่หมายถึง ความรู้ความสามารถของมนุษย์ที่เป็นภูมิรู้ ภูมิปัญญา ทั้งในอดีตและปัจจุบันต่างกัน ในแต่ละท้องถิ่นมีความถนัดและมีความชำนาญในการจัดการแรงงาน การดูแลรักษา และการเก็บเกี่ยวที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งส่งผลให้ผลผลิตและรายรายได้ที่ต่างกัน ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการวิเคราะห์ศักยภาพทั้งห้าด้าน ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเรามาดูการวิเคราะห์กันที่ว่าการปลูกคะน้านะคะ มาดูสิคะว่าในแต่การวิเคราะห์ศักยภาพทั้งห้าด้านนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้านของศักยศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติ ศักยศักยภาพของภูมิอากาศ ศักยภาพของภูมิภูมิประเทศและทำเลที่ตั้ง ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ และศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต ลองดูสิคะว่าในการในตัวอย่างที่เรานำเสนอนี้เป็นการปลูกคะน้า นักศึกษาจะเห็นข้อมูลได้ชัดเจนเลยว่าในการวิเคราะห์ศักยภาพทั้งห้าด้านนั้นเป็นอย่างไร
เป็นไงบ้างคะนักศึกษาเราได้เรียนรู้กันไปแล้วในสัปดาห์นี้นะคะ นักศึกษาทุกคนนะคะอย่าลืมกลับไปทำใบงานนะคะทำแบบทดสอบที่ครูมอบหมายให้ก่อนตอนช่วงท้ายบทในแต่ละบทนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูก็ขอให้พวกเรานะคะตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจทำการบ้านให้ดีนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ